สวัสดีครับ วันนี้ผมมีชาร์เจอร์แบบครบเครื่องน่าใช้สุดๆ จาก Energea หนึ่งในแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีกับผลิตภัณฑ์คุณภาพในราคาสุดคุ้ม โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานโน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตมาแนะนำกันครับ กับ AmpCharge GAN 65 วัตต์ เราไปดูที่ตัวแพ็กเกจกันเลยครับสำหรับ AmpCharge GAN 65 วัตต์รุ่นนี้แพ็กเกจออกแบบมาสวยเลยครับ ด้านบนมีชื่อแบรนด์ Energea แสดงไว้ชัดเจน พร้อมรูปตัวชาร์เจอร์ดีไซน์สวยน่าใช้ ที่สำคัญคือเทคโนโลยี GaN ที่ทำให้ชาร์เจอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มีขนาดเล็กลง โดยชาร์เจอร์รุ่นนี้มีขนาดเล็กลงบางลงถึง 30% ในขณะที่รองรับ Fast Charge ชาร์จไว จ่ายไฟได้สูงสุดถึง 65 วัตต์ พร้อมพอร์ตในการชาร์จให้เลือกใช้ถึง 3 พอร์ต ชาร์จไวมากครับ ชาร์จได้อย่างยืดหยุ่น ไม่เพียงเท่านั้น ยังมาพร้อมกับความแรงในการชาร์จแล็ปท็อป เช่น MacBook 2 เครื่องพร้อมกันได้สบายๆ เรียกว่าทรงพลังมากๆเลยครับ เราไปดูที่ด้านซ้ายของตัวกล่องกันบ้าง แสดงข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยี GaN ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับสำหรับทางด้านขวาของกล่องบอกให้ทราบถึงการรองรับการชาร์จโน้ตบุ๊ก 2 เครื่องพร้อมกันได้เลย มีชาร์เจอร์รุ่นนี้ตัวเดียวใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นคุ้มสุดๆเลยครับ เราไปดูที่ด้านหลังกล่องกันบ้าง ด้านหลังกล่องของชาร์เจอร์รุ่นนี้ดีไซน์มาแนวใหม่ เปิดช่องเอาไว้ให้เห็นหน้าตาของชาร์เจอร์ข้างในอย่างชัดเจน พร้อมข้อมูลคุณสมบัติที่ต้องมีในชาร์เจอร์รุ่นใหม่ๆในทุกวันนี้ นั่นคือ PPS หรือ Programmable Power Supply ที่จะปรับอัตราการจ่ายกระแสไฟให้เหมาะกับอุปกรณ์แต่ละประเภทที่นำมาชาร์จโดยอัตโนมัติ ช่วยถนอมแบตเตอรี่ไม่ให้เสื่อมเร็ว ชาร์จได้อย่างเหมาะสมอีกด้วยครับ นี่เป็นคุณสมบัติสำคัญที่ต้องมีในชาร์เจอร์ทุกวันนี้เลยครับ ด้านล่างมีข้อมูลสเปคเพิ่มเติม เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ภายในกล่องจะมีชาร์เจอร์สีดำขนาดกำลังพอดี ด้วยขนาดความกว้าง 98 มิลลิเมตร สูง 60 มิลลิเมตร และหนา 29.3 มิลลิเมตร น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ 130 กรัม ขนาดกำลังพอดีพกพาติดตัวใช้งานได้ง่ายๆ สบายๆ เลยครับ สำหรับชาร์เจอร์รุ่นนี้ผลิตจากวัสดุคุณภาพแบบผิวด้าน ดีไซน์โค้งมน ด้านหน้าพิมพ์แบรนด์ Energea ส่วนด้านหลังจะพิมพ์ข้อมูลสเปคให้ทราบ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านซ้ายครับ ชาร์เจอร์รุ่นนี้จะดีไซน์มาให้ใช้ขาปลั๊กแบบกลม ที่เป็นแบบยึดติดกับตัวที่ชาร์เจอร์ ไม่ได้เป็นขาแบบพับได้นะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้ดี เราไปดูกันต่อทางด้านขวาครับ ด้านบนจะเป็นไฟ LED แสดงสถานะการทำงาน ถัดลงมาจะมีพอร์ตในการชาร์จให้เลือกใช้ถึง 3 พอร์ตเลยครับ ประกอบด้วยพอร์ต USB-C 2 พอร์ต และพอร์ต USB-A 1 พอร์ต โดยพอร์ต USB-C พอร์ตแรกจะจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดถึง 65 วัตต์ ถัดลงมา USB-C พอร์ตที่ 2 จะจ่ายกระแสไฟได้สูงสุด Fast Charge PD 18 วัตต์ และพอร์ตสุดท้าย USB-A จะจ่ายกระแสไฟสูงสุด Quick Charge 3.0 ที่ 18 วัตต์เลยครับ เรียกว่ามีเทคโนโลยี fast charge ทุกแบบครบเครื่องให้เลือกใช้งาน โดยในการใช้งานนั้นถ้าเพื่อนๆใช้งาน USB-C พอร์ตแรกเพียงพอร์ตเดียว จะให้กระแสไฟสูงสุดถึง 65 วัตต์เลยครับ ถ้าชาร์จ 2 พอร์ตพร้อมกันระหว่าง USB-C 1 กับ USB-C 2 หรือ USB-C 1 กับ USB-A พอร์ตแรกจะจ่ายไฟที่ 45 วัตต์ และพอร์ตที่ 2 จะจ่ายไฟที่ 18 วัตต์ครับ แต่ถ้าชาร์จทั้ง 3 พอร์ตพร้อมกัน USB-C 1 จะจ่ายไฟที่ 45 วัตต์ และ USB-C 2 และ USB-A จะจ่ายไฟรวมกันที่ 15 วัตต์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าชาร์เจอร์ตัวนี้จ่ายไฟได้สูงสุดถึง 65 วัตต์ แต่มีขนาดเล็กมากครับ ถ้าตัดส่วนที่เป็นขาปลั๊กออกไปก็จะเห็นว่าเล็กกว่าแบรนด์อื่นๆอย่างชัดเจน ยิ่งถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กทั่วไปที่อันเบ้อเริ่ม AmpCharge GaN 65 วัตต์รุ่นนี้เล็กกว่าอย่างชัดเจนเลยครับ นั่นเป็นเพราะชาร์เจอร์รุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี GaN หรือ gallium nitride เทคโนโลยีใหม่ที่นำมาใช้แทนชิปซิลิคอนที่เป็นเทคโนโลยีเก่านั่นเองครับ โดยการใช้ชิปซิลิคอนแบบเดิมนั้นจะทำให้อุปกรณ์มีขนาดใหญ่ขึ้นตามกำลังไฟที่จ่ายออกมา แต่ด้วยเทคโนโลยี GaN ใหม่ล่าสุด ไม่เพียงทำให้ชาร์เจอร์มีขนาดเล็กลง แต่ยังให้ประสิทธิภาพในการชาร์จที่ดีขึ้น เร็วขึ้น และยังลดความร้อนที่เกิดขึ้นในการทำงานได้อีกด้วยครับ ปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม จ่ายเพิ่มอีกนิด แต่ได้ครบกว่าทั้งประสิทธิภาพ คุณภาพ และความปลอดภัยในการใช้งาน พูดได้ว่าจะซื้อชาร์เจอร์ทุกวันนี้ให้มองหาเทคโนโลยี GaN เลยครับ ในการใช้งานเมื่อเราเสียบชาร์เจอร์ ไฟ LED สีฟ้าอ่อนแสดงสถานะจะสว่างขึ้นมาด้วยครับ เป็นไฟที่ไม่สว่างมาก ทำให้เวลาใช้งานในห้องนอนตอนกลางคืน เสียบเอาไว้ก็ไม่รบกวนสายตาเวลานอน ใช้งานได้สะดวกมากครับ สำหรับพอร์ต USB ทั้ง 3 พอร์ต ก็เสียบใช้งานได้ง่าย แน่นหนา สะดวกใช้ จากการทดสอบการใช้งานแม้ว่าจะชาร์จทั้ง 3 พอร์ตพร้อมกันกับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต iPhone iPad และ Android ตัวชาร์เจอร์มีความร้อนที่เกิดขึ้นน้อยมากครับ ไม่ต้องกลัวว่าชาร์เจอร์จะระเบิดหรือละลาย มั่นใจได้ในความปลอดภัยในการทำงาน ที่สำคัญชาร์จไว ชาร์จด่วน โดยคุณสมบัติ Fast Charge ผ่านพอร์ต USB-C PD PPS สามารถชาร์จ iPhone 8 ขึ้นไปให้แบตเตอรี่ถึง 50% ในเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นครับ และด้วยพอร์ต USB-A Quick Charge 3.0 18 วัตต์ สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้เร็วกว่าปกติถึง 4 เท่า สำหรับการชาร์จแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กด้วยกำลังไฟสูงสุด 65 วัตต์ สามารถชาร์จแล็ปท็อป 2 เครื่องพร้อมกันด้วยกำลังไฟ 45 วัตต์ และ 18 วัตต์ครับ แม้จะจ่ายพลังงานได้สูงขนาดนี้ แต่ก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัย ด้วยการปล่อยพลังงานการชาร์จอย่างเหมาะสม หมดกังวลเรื่องการปล่อยไฟเกิน และยังสร้างความร้อนน้อยลงเมื่อเทียบกับหัวชาร์จแบบปกติที่ใช้เทคโนโลยีซิลิคอนครับ รองรับการชาร์จกับอุปกรณ์ทุกชนิดที่รองรับการชาร์จผ่านพอร์ต USB เช่น ชาร์จ power bank แว่น VR Meta Quest 2 หูฟังไร้สายต่างๆ เช่น AirPods อุปกรณ์การชาร์จแบบไร้สายต่างๆ เช่น แท่นชาร์จ iPhone และ Apple Watch แบบไร้สายก็ใช้งานได้ทันที ใช้งานได้อย่างมั่นใจคุ้มค่าสุดๆเลยครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาชาร์เจอร์ที่ทำงานได้อย่างครบเครื่อง โดยเฉพาะใช้งานได้ทั้งโน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กพร้อมกันถึง 2 เครื่อง ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างหลากหลายสารพัด มาพร้อมกับเทคโนโลยี GaN ที่ทำให้การชาร์จทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชาร์จไวและช่วยให้ชาร์เจอร์มีขนาดเล็กลง เบาลง พกพาง่าย ชาร์เจอร์ตัวเดียวครบเครื่อง ไม่ควรพลาด AmpCharge GAN 65 วัตต์รุ่นนี้จาก Energea เลยครับ คุณสมบัติและความสามารถในการใช้งานคุ้มทะลุราคาไปเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญเมื่อเข้าไปที่หน้าร้านตอนนี้มีคูปองส่วนลด 5% 7% และคูปองส่วนลดถึง 400 บาทให้เก็บให้ใช้กันด้วยครับ และเมื่อกดติดตามร้านจะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาทด้วยครับ ส่วนลดดีๆแบบนี้ห้ามพลาด ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ